สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบังลมแต่งนะครับ จะเป็นบังลมแต่งสามารถนำไปปรับใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ งานจะมีสีดำเงาสีเดียวนะครับ แล้วก็แผ่นชิลสีใสนะครับ จะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นชุดขายึดนะครับ ชุดอะแดปเตอร์นะครับ ชุดน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ น็อตตัวผู้น็อตตัวเมียนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อย่างเช่นคาวาซากินะครับ Vulcan S650 นะครับ Vulcan 900 นะครับ Honda Rebel นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ วัสดุจะเป็น ABS นะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ